แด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  ดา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  ต้องมียกขาขึ้นมารำปั๊มปั๊มอารำปั๊มปั๊มทำทำทำทรำทำทำ แต่แดแดมันไม่เห็นนะมันเห็นไม่ชัดปั๊บปั๊บปั๊บ แต่แดแดมันไม่เห็นนะมันเห็นไม่ชัด ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็ต้องมียกขาขึ้นมารำปั๊มปั๊มอารำปั๊มปั๊มทำทำทำทรำทำทำ อันนี้เดี๋ยวเราเราเราซ้อมกันนิดนึง พอไหวไหมพอไหวไหม แต่แดแดมันไม่เห็นนะมันเห็นไม่ชัด ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็ต้องมียกขาขึ้นมารำปั๊มปั๊มอารำปั๊มปั๊มทำทำทำทรำทำทำ ซ้อมซ้อมซ้อมก่อน นี่ ตะกี้ก่อนจะเปิดเครื่องนะก่อนจะเปิดเครื่องใช่ไหม ดิฉันถ้าเรากล้องหนูตูเต้นท่าไหนเพราะว่าคือปกติขาไอ้ข้างที่ยกขึ้นไปตะกี้ยกไม่ค่อยขึ้น <laughs> ซ้อมยกขา ยานมึงจะยกขาไหว เลยซ้อมก่อนเพราะกะว่ายานเดี๋ยวถ้ามึงไม่ซ้อมนะพอมึงยกหน้ากล้องจริงๆออนไลน์ไปแล้วมึงหลงความนี่มึงอายคนนะ มีขาได้ไง โคตรขำเลยแบบ ตัวเองก็นึกว่าเดี๋ยวกูจะเต้นท่าไหนดีวะปกติก็ไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่ คุณจิตติมาคุณนิพาพรคุณมนทานนะคะคุณระดาสวัสดีค่ะ มาดูรูปสาวกันใช่ไหมวันนี้ผอมมากแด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  ดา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  คุณสลิลาสวัสดีค่ะผู้ชายเรื่องนี้เขาเมาเก่ง ป้า เดี๋ยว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 ปิดนิดนึง Ça y est, tu prends ton café? Tu vas où? Ah, d'accord. ช่วย ช่วยช่วยใส่กางเกงหน่อยนะคะผัวขา หมดกัน หมดกัน
Ma gueule.
<chuckles> Mais non, c'est en slip, c'est pour ça. <laughs>
Un short.
On dit pas ça short. Un boxeur, c'est un slip. Écoute.
Là, j'ai demandé des relatives.
<laughs> งานนี้อียานไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> ขอ ขออนุญาตซดกาแฟย้อมใจก่อนนะคะ <laughs> โอ๊ย ผัวคนอื่นเขาให้ความร่วมมือมากเลยนะคะ เวลาเมียไลฟ์ส่งไลฟ์สดเขาจะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ห่างๆไปอีกที่หนึ่ง <chuckles> ผัวยานเดินตุ้มแกว่ง <chuckles> ชีวิตอียานนี่เหลือเกียรติภูมิอะไรบ้างเนี่ย <chuckles> โอ๊ย <chuckles> คุณนกต้อง ต้อง ต้องไปย้อนดูนะคะ <chuckles> ลำพังตัวยานเองนี่ก็แบบ <chuckles> ไม่รู้จะโดนแขวนยังไงแล้ว <chuckles> <sighs> โอ๊ย ไม่ไหว จากหนาวๆอยู่กูร้อนเลยเนี่ย <chuckles> ไม่ใช่ใหญ่แต่ตัวนะคะ หำก็ใหญ่ด้วยค่ะ <chuckles> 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 โอ๊ย โอ๊ย อ่ะ เข้าเรื่องเราดีกว่า <chuckles> อะไรที่มันแกว่งผ่านไปแล้วก็ให้มันแกว่งผ่านไป ให้ ให้มันแกว่งผ่านไปนะคะ ใจใจร่มๆใจร่มๆก็ <coughs> อ่ะ ไปถึงไหนอ๋อ <chuckles> แล้วเฮ้ยเราเรา